สำนักงานสลากเตรียมเอาผิดตัวแทนส่งขายสลากให้มังกรฟ้า 200,000 เล่ม นำมาตรวจสอบยกเลิกโควต้าและตัดสิทธิตลอดชีพ พันโทหนุน ศันสนาคม ผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเปิดเผยว่า หลังจากคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเกินราคา ที่นำโดยนายเสกสกล อัตถาวงศ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรี และพลตำรวจโทสุรเชษฐ์ หักพาล ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เข้าตรวจค้นบริษัทมังกรฟ้าลอตเตอรี่จำกัด ผู้จำหน่ายสลากผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ โดยตรวจพบสลาก 2 ล้านฉบับหรือ 200,000 เล่ม ในส่วนของสำนักงานสลากเตรียมนำรายชื่อตัวแทนรายย่อย จากหมายเลขสลากมาตรวจสอบเพื่อตัดสิทธิตัวแทนจำหน่าย และผู้มีสิทธิ์ซื้อจองที่นำสลากไปจำหน่ายให้กับมังกรฟ้า เพื่อขึ้นบัญชีและตัดสิทธิโควต้าตลอดชีวิต เพราะถือเป็นการกระทำผิดเงื่อนไขที่ร้ายแรง ไม่นำสลากไปจำหน่ายเองและนำไปขายช่วง ซึ่งเป็นต้นเหตุของการทำสลากเกินราคา พร้อมร่วมมือกับคณะอนุกรรมการในชุดต่างๆ ขยายผลการกระทำความผิดด้านอื่นเพิ่มเติม หากพบว่าเป็นผู้จำหน่ายเกินราคา มีความผิดตามพรบสลากกินแบ่งรัฐบาล มีโทษปรับไม่เกิน 10,000 บาท